สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ ผมจะบอกว่ามีข่าวสารมาบอกนะครับ เกิดประเด็นมาม่าดราม่าปลากระป๋องให้เพื่อนได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ เพจรีไอเดียนะครับผมของทางกัมพูชาเนี่ยได้โพสต์แซะประเทศไทยนะครับ โดยเขาได้พูดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนามาก่อนแล้วนะฮะก่อนกัมพูชา แต่ทุกเหตุการณ์ในซีเกมในประเทศไทยหรือในอดีตนะครับ ไม่ได้มีหมู่บ้านนักกีฬานะครับผมต้องนอนในโรงแรมของพวกเขาและในปี สองพันยี่สิบ นะครับซีเกมที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพไม่ได้มีหมู่บ้านนักกีฬา นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมประเทศไทยเนี่ยไม่ชอบกัมพูชา และวิจารณ์เกี่ยวกับหมู่บ้านในกัมพูชา กัมพูชาทำให้หมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยสำหรับกิจการซีเกมนั้นคล้ายกับการเตรียมมาตรฐานของเจ้าภาพในการจัดงานโอลิมปิกโลกดังนั้นนะครับอาเซียนของเรามีเพียงสองประเทศเท่านั้นที่มีหมู่บ้านนักกีฬาไม่กี่เดือนก่อนหน้านะครับสื่อมวลชนไทยรายงานให้คนไทยทั่วไปทราบว่าหมู่บ้านกีฬาของกัมพูชาเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับและ แผนของเรานะครับ รองรับนักกีฬาได้ถึง หกพัน คนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะได้ถึง แปดพัน คนนะครับเราทำมามากมายพอแล้วนะครับและไม่มีประเทศอื่นนอกจากประเทศไทยวิจารณ์เรานะครับส่วนใหญ่มีแต่สรรเสริญกัมพูชาอ่านะครับผมก็ผมไม่รู้ว่าเพจนี้เขาเอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับ <laughs> ว่าหมู่บ้านของเอ่อประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีหมู่บ้านนักกีฬาแบบนี้ก็ทัวร์ลงสิครับผมก็คนไทยเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คอมเมนต์นะครับผมอยากจะบอกชาวกัมพูชาเนี่ยครับอย่ามั่นใจให้มันมากนักแค่หมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยของไทยเราครับผมเราไม่ได้ทำเป็นตึกสูงๆเป็นสิบชั้นร้อยชั้นแบบพวกคุณนะฮะมันไม่จำเป็นนะครับประเทศไทยจัดซีเกมมาไม่รู้กี่ครั้งมีแทบจะทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ขอนแก่นนะฮะอุบลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยจัดซีเกมนะฮะเรามีบ้านพักนักกีฬาเราไม่เรียกคอนโดหรืออะไรนะครับเราเรียกบ้านพักนักกีฬาเอาที่ผมคิดได้นะ ธรรมศาสตร์นะฮะหมู่บ้านพักนักกีฬานี้อลังการมากนะครับผมจัดสวยเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยนะครับผมไม่ได้จัดแบบคอนโดแบบนี้นะครับการทำเป็นคอนโดแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันลำบากนะครับผมสำหรับแต่ถ้าอนาคตถามว่าคอนโดดีไหมดีนะครับผมคอนโดก็ดีนะครับอ่ามันสามารถใช้งานได้นะครับเยอะนะนะครับในพื้นที่ที่จำกัดแต่ของไทยเราสมัยนั้นนะครับอาจจะมีพื้นที่มากพอแล้วก็พื้นที่ของรัฐเนี่ยมากพอที่ผมนึกได้นะครับผมพูดถึงหมู่บ้านนักกีฬาเอาง่ายๆก็คือเขมรเนี่ยจะมาบอกว่าตัวเองเนี่ยมีบ้านพักนักกีฬา คุณคุณภาพเนี่ยระดับรองรับนักกีฬาโอลิมปิกส่วนไทยเนี่ยไม่มีเออนะฮะไทยไม่มีหมู่บ้านนักกีฬานะครับผมก็เรียกได้ว่าประเด็นดราม่านี้นะครับก็ทำให้ชาวไทยเนี่ย ได้เห็นเขาโพสต์นะครับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายกว่า หนึ่งพันสองร้อย คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันเองได้นะครับคอมเมนต์ของคนไทยคนแรกนะครับเข้าไปคอมเมนต์ว่านะฮะด้วยเหตุผลนี้นะครับปัญญาอ่อนดีนะนี่ใช้ความคิดแล้วเหรอแค่หมู่บ้านนักกีฬาแค่นี้นะครับต้องอิจฉาเหรอประเทศคุณน่ะแค่ แต่ตอนแรกบอกไม่มีหมู่บ้านนักกีฬารองรับ ต่อมาลดจำนวนที่สามารถรองรับลงมาเรื่อยๆแถมให้อยู่แบบแออัดจนสุดท้ายบอกไม่สามารถรองรับนักกีฬาได้หาที่พักให้เป็นโรงแรมถึงทุกอย่างที่บอกจะฟรีก็เหอะคุณภาพที่ให้ฟรีน่ะมันเทียบกับนักกีฬาเคยได้รับ มาครั้งที่ผ่านมาไหมนะครับที่พูดว่าเห็นคลิปที่พักนักกีฬาบางชนิดแล้วจนนักกีฬาบางชนิดต้องหาเช่าโรงแรมเอาเองเพื่อความสบายใจไม่ขอพักแบบที่จัดให้อ่าก็เป็นนักกีฬาเทควันโดนะครับผมไปหาที่พักเองนะครับแล้วก็เช่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวไทยนะครับไปแสดงความคิดเห็นว่าหมู่บ้านนักกีฬาเขาสร้างตั้งแต่เอเชียนเกมปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จัดที่ธรรมศาสตร์ไปหาข้อมูลมาใหม่ไปอันนี้คือที่ธรรมศาสตร์แล้วก็หัวหมากนี่คือก็มีนะครับผม คอมเมนต์ต่อมานะครับผมคนไทยเนี่ยได้มาโพสต์รูปภาพหมู่บ้านนักกีฬาของไทยเองนั่นเองนะครับโดยเขาได้บอกว่าไทยเนี่ยจัดซีเกมตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับเอเชียนเกมนะครับผมออรองรับนักกีฬาได้ถึง เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับผมคุณไปอยู่ไหนมานะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมไทยนี่นะหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาซีเกมมาตั้งแต่ตอนที่เป็นเจ้าภาพปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วอ่าขอบคุณมากๆนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับคุณไม่ต้องห่วงเพื่อนเขมรอีกสองปีเนี่ยไทยจะต้อนรับทุกชาติเป็นอย่างดีในระดับมาตรฐานสากลเพราะเรามีประสบการณ์จากการเป็นผู้จัดซีเกมหกครั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าห้า และปี สองพันหก และจากการจัดเอเชียนเกม สี่ ครั้ง หนึ่งเก้าหกหก หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับของชาวไทยเขาบอกว่าแน่ใจหรือว่าพวกเราเนี่ยไม่มีหมู่บ้านนักกีฬาการศึกษาคือสิ่งสำคัญแต่จะศึกษาเพื่อลอกเลียนแบบเนี่ยไม่ได้นะเพื่อน <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวไทยก็บอกจัดเอเชียนเกมทั้งสี่ครั้งไม่นับรายอื่นแพ้จัดซีโกงครั้งเดียวมันจัดครั้งแรกด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวไทยเขาบอกว่าซีเกม เชียงใหม่ หนึ่งเก้าเก้าห้า ครั้งนั้นก็มีหมู่บ้านนักกีฬาหลังใช้งานเสร็จก็เปลี่ยนเป็นบ้านพักข้าราชการศึกษาเยอะๆก่อนนะคอมเมนต์คอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวไทยนะครับผมก็บอกว่า รู้จักคำว่าหมู่บ้านนักกีฬาไหมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตน่ะเคยเห็นบ้างไหมนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเป็นชาวกัมพูชาเองนะเข้ามาต่อว่าเจ้าของเพจนะบอกว่าโปรดอ่านให้ละเอียดก่อนจะโพสต์อะไรโปรดตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยอายเขาไหมหมู่บ้านกีฬาคืออะไรเห็นคนอื่นมาเม้นโดนดูถูกกันเป็นฝูงลบโพสต์เดี๋ยวนี้ถ้าคุณทำมันได้ครั้งหน้าก่อนจะโพสต์อะไรให้ศึกษารายละเอียดก่อน สี่ถึงห้า รอบก่อนจะโพสต์ <laughs> อันนี้คือคนเขมรมาด่าชาวกัมพูชาเองนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมอันนี้เป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะถูกกดถูกใจเยอะมากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยผมได้รับการคัดเลือกระดับประเทศและเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศไทยจังหวัดซีมาทุกคนน้อมรับด้วยการ Sport Village นะครับ คอมเมนต์ต่อมาของชาวไทยนะครับเขาบอกว่านักกีฬาอยู่แค่ช่วงแข่งพอแข่งเสร็จก็แยกย้ายแล้วการสร้างหมู่บ้านนักกีฬาในไทยก็เคยมีมาแล้วแถมมันมีประโยชน์อะไรในเมื่อเป็นแค่ที่พักชั่วคราวเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ใช่เขมรนะที่จะมาสร้างคอนโดคุยโมไว้เยอะๆว่ารองรับนักกีฬาได้เป็นหมื่นๆคนสรุปเสร็จไม่ทันหันมาใช้แผนสองให้บ้านพักหลังสรุปก็เสร็จไม่ทันอยู่ได้แค่ สามพัน หลังหลังละ สิบสี่ คนนี่มันบ้าไปแล้วนอกนั้นนะครับอีกเกือบหมื่นคนต้องไปหานอนตามโรงแรมเอาที่คุยไว้คืออะไรทำไมทำไม่ได้สักอย่างบ้านพักนักกีฬาก็โดนขโมขโมยสายไฟไปขายหน้าอนาถอนาถอนาถาเกมที่แท้จริงนะครับผมอ่ะคอมเมนต์ต่อมานะครับผมของชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าผู้ดูแลเพจนะครับคุณทำงานหาข้อมูลล่วงหน้าพัฒนาตัวเองก่อนยกระดับความคิดให้สูงการศึกษามันสำคัญนะครับชาวกัมพูชาเขามาคอมเมนต์เองนะครับผมเขาต่อว่าให้เจ้าของเพจเองนะครับผมอ่ะคอมเมนต์นี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับคอมเมนต์สุดท้ายนะคอมเมนต์ความคิดเห็นว่าโดยทั่วไปแล้วประเทศไทยไม่เห็นเขมรเจริญหรือเติบโตพวกเขามักจะหัวเราะและเยาะเย้ยที่เขมร สิ่งที่เขมรต้องทำคือขยันพัฒนาตัวเองรัฐบาลและประชาชนร่วมมือกันเขมรและเขมรส่งเสริม สมรรถนะในทุกภาคส่วนถึงเราจะเข้มแข็งเราคงไม่กล้าดูถูกเราหรอกไม่ใช่ประเทศของเราหรือนะครับอ่ะก็อันนี้เป็นทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นอันนี้เอามาฝากอีกอันนึงนะครับก็บอกว่าซีเกมเป็นกีฬาเชิงพาณิชย์ไม่ใช่ภัยพิบัติที่จะมาบริจาคในประเทศอาเซียนพวกเขาถือโอกาสนี้นะครับในการสร้างรายได้เสมอนะครับกัมพูชาวิกฤตเศรษฐกิจ รายจ่ายหลักล้านนะครับอ่ะก็นะครับเพื่อนๆเข้าไปดูกันเองได้นะครับเดี๋ยวผมจะวาง โพสต์นี้ไว้ให้นะครับผมของเพจรีไอเดียถึงจะมาแซะประเทศไทยนะครับผมเจอชาวเน็ตไทยเนี่ยสวนกลับนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะฝากกันด้วยใครที่ยังไม่เคยติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ